โอ้โหพังพินาศหมดเลย หายนะชัดๆและทั้งหมดนี้ก็เป็นเพราะเด็กคนเดียวเหรอ นี่มันอะไรกันครับเนี่ย เธอ ทั้งหมดเป็นความผิดของเธอคนเดียวเธอไม่มีคุณสมบัติที่เหมาะสมสำหรับโรงเรียนของเราเลย จะปล่อยให้เป็นแบบนี้ต่อไปไม่ได้ สวัสดีค่ะนี่คือเอกสารนะคะดิฉันจะขอรับเลี้ยงเด็กคนนี้เองค่ะป๊าไปกันเถอะจ้าอะไรกันล่ะครับเนี่ย ถึงบ้านแล้วจ้า ไหนขอดูหน่อยซิว่าคุณสมบัติที่โรงเรียนต้องการมีอะไรบ้างเนาะการแต่งกายเราจะต้องจัดการกับเรื่องนี้ก่อนขอดูกระเป๋าหน่อยสิจ้าว่าข้างในมีอะไรบ้างเอ่ยเสื้อสีดำโอ๊ยมันใช้ได้ที่ไหนกันเล่า โยนทิ้งเลยดีกว่าเนาะ อะไรกันล่ะคะเนี่ยสีดำอีกแล้ว ในบ้านฉันไม่ต้องมีสีดำมืดๆทึมๆหรอกนะ เราจะต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าของเธอทั้งหมดเลยว้าวชุดนี้สวยจึ้งสะพรึงสุดๆเลยจ้าแม่เนอะไม่เอาหรอกค่ะว้าวแล้วชุดนี้ดูเป็นยังไงบ้างหรอหนูก็ไม่ชอบเหมือนกันค่ะ รู้ละก็ชุดยูนิคอร์นไงมันเหมาะเหม่งกับเธอมากๆเลยนะจ๊ะเนี่ยก็ได้ค่ะ รู้ไหมตอนนี้หนูน้อยน่ารักแล้วนะ เด็กผู้หญิงทุกๆคนชอบตุ๊กตาใช่ปะ ดูสิจ้าว่าฉันพาใครมาด้วย ว้าวขอบคุณนะคะ เดี๋ยวหนูเล่นคนเดียวไปก่อนนะ ฮ่าเสร็จหนูละ โอ้กล่อมน้องนอนอยู่ละจ้าฮะอ่าฮะ ก็น่ารักดีนะจ๊ะ ว้ายตายแล้วตายแล้วหนูสอบตกนี่นา แต่ก็ไม่ต้องตกใจไปหรอกจ้าเราแก้ไขมันได้เรามาเริ่มเรียนกันเลยดีกว่าเนาะ ไม่เอาไม่เอาไม่อยากเรียนค่ะ ไม่อยากจะเรียนเหรอ นึกออกละมาทำให้การเรียนน่าตื่นเต้นด้วยสมุดวิเศษกันเลยดีกว่าระบายสีรูปยูนิคอร์นด้วยสีน้ำ เมื่อสีแห้งดีแล้วก็ตัดยูนิคอร์นออกมา ทาสีสมุดโน้ตเล่มเก่าให้เป็นสีขาวแล้วติดรูปยูนิคอร์นลงไป วาดรูปดาวล้อมรอบ แต่นี่มันสมุดโน้ตธรรมดาธรรมดานี่นา No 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 ไม่ใช่จ้ะเดี๋ยวเธอก็เห็นเองแหละนะ มานับแอปเปิลกันเร็ว1 บวก 1เท่ากับ2มีแอปเปิลอยู่2ลูกดูสิเห็นปะล่ะ ลูกหนึ่งของเธอนะส่วนอีกลูกหนึ่งก็ของพี่อยากจะลองดูไหม เย้ กล้วยหอม2 บวก 2เท่ากับ4สำเร็จเย้เย้นี่เลยจ้า อ่ะหนูรู้แล้วค่ะช็อกโกแลตไง100 บวก 100เท่ากับช็อกโกแลต200แท่ง เย้มาเลยมาเลย เงียบน่ะ โอ้ยฉันจะต้องปกป้องโทรศัพท์ซะแล้วล่ะ แค่โทรศัพท์ยูนิคอร์นนี้จะต้องใช้ได้ผลแน่ๆ ติดยูนิคอร์นและดาวพลาสติกดวงเล็กๆลงบนเคสโทรศัพท์ ทาเจลเคลือบเล็บแล้วอบให้แห้งด้วยเครื่องอบเล็บ น่ารำคาญชะมัดเลย โอ้โอ้โอยน่ารักจัง อ้าวหนูน้อยตื่นแล้วเหรอจ๊ะหนูเป็นเด็กดีมากๆเลยนะเนี่ยวันนี้เนี่ย สุขสันต์วันเกิดจ้านี่จ้าเค้กของหนูอธิษฐานได้เลยจ้า และนี่ก็คือของขวัญจ้า รีบเปิดดูเลยสิจ๊ะ โอ้โห แว่นตายูนิคอร์นเหรอคะ ปั้นดินเบาให้เป็นรูปเขายูนิคอร์น ทำร่องให้เป็นเกลียว ตัดกระดาษโฟมให้เป็นหูสองขนาดแล้วติดซ้อนทับกันเมื่อดินแห้งดีแล้วก็ให้ทาเขาด้วยสีเหลือบมุกนำไปติดบนแว่นจากนั้นก็ติดหูตกแต่งด้วยดอกไม้ปลอม อุ๊ยอมยิ้มของจริงนี่นาอุ๊ยเวทมนต์ชัดๆ สวัสดีค่ะโหยมือสกปรกซกมกจังจะต้องทำความสะอาดแล้วล่ะจ้ะไม่เอาไม่เอาไม่อยากทำไม่อยากทำเอ๊ะจะทำยังไงดีนะไว้ค่อยล้างมือทีหลังก็แล้วกันค่ะอุ๊ยพ็อปทูบนี่นาอุ๊ยเจ๋งดีจังเลยอุ๊ยมี Pop It ด้วยอะ แล้วก็พ็อปทูบอีกอัน แล้วก็อีกอันจ้ะหนูน้อย โอ้โห สบู่ยูนิคอร์นวิเศษนี่ ผสมสบู่เหลว6 ออนซ์กับกาวสไลม์ครึ่งออนซ์ ใส่ผงไข่มุก เบกกิ้งโซดาและบอแรก ทำให้เป็นสไลม์แล้วใส่ลงไปในกระปุกที่ฆ่าเชื้อแล้ว อุ๊ยนี่มันสไลม์นี่นาเอ้ยชอบจังชอบจังฮะเย้สำเร็จไปอีกขั้น เอ๊ะหวัดดีจ้าหนูน้อยเอ๊ะเป็นอะไรไปน่ะฮะ อ๋ออารมณ์บูดบึ้งแฮะวันนี้เนี่ย อันนี้ดื่มช็อกโกแลตร้อนสิจ๊ะ เทนมอุ่นๆ7 ออนซ์ลงบนช็อกโกแลตชิพสีชมพู3 ออนซ์ครึ่งจากนั้นก็เทใส่ลงไปในแก้ววาดรูปตาบนแก้วตกแต่งด้วยวิปครีม ติดหูที่ทำจากมาร์ชเมลโล่ วางโคนวาฟเฟิลแทนเขา แล้วโรยเกล็ดน้ำตาล พอดื่มแล้วอารมณ์ก็จะดีขึ้นในทันทีเลยจ้ะ ทีนี้เราก็มาคุยกันว่า อะไรเอ่ยที่ทำให้หนูอารมณ์เสียได้ขนาดนี้กันฮะ แป้งยิ่งเยอะก็ยิ่งดี สวัสดีค่ะ หนูกำลังทำขนมอยู่ค่ะ ว้าย มันจะต้องมีอะไรสักอย่างไหมแน่ๆ ฉันว่าคุกกี้ไหม้ไปหน่อยนะจ๊ะเนี่ย แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกจ้ะเนอะ เดี๋ยวฉันจะรีบแก้ไขให้ โอ้โห ว้าว คุกกี้สีรุ้งนี่นา รีดแป้งคุกกี้สำเร็จรูปให้เป็นแผ่น แล้วตัดให้เป็นรูปดวงดาว นำไปอบที่อุณหภูมิ 355 องศา เป็นเวลา 10 นาที รอให้มันเย็น จากนั้นก็ชุบด้วยเกล็ด ตกแต่งด้วยเกล็ดน้ำตาลก่อนที่เกล็ดจะแข็งตัว ดื่มนมหน่อยไหมจ๊ะ ไม่เอาไม่เอา งั้นเยลลี่นี้ล่ะ อุ๊ย อร่อยจัง นี่เลิกดูหนังได้แล้วจ้าหนูน้อย ได้เวลาเข้านอนกันแล้วนะ หนูยังไม่อยากจะนอนนี่นา หมดเวลาดูทีวีแล้วนะจ๊ะ ไปนอนซะ ก็ยังไม่อยากจะนอนนี่นา เสียงอะไรแปลกๆน่ะฮะ ก็หนูยังไม่อยากจะนอนนี่คะ งั้นคงจะต้องใช้เวทมนต์ซะแล้วล่ะ หลับฝันดีนะจ๊ะหนูน้อย อะไรกันคะเนี่ย โอ้ยเกิดอะไรขึ้นกันล่ะเนี่ย เพลงรักมันสุดๆไปเลยเย้เย้เย้ เลิกทำเสียงดังได้แล้ว จะต้องใช้ก้อนเมฆวิเศษซะแล้วสิเรา ตัดผ้าให้เป็นรูปก้อนเมฆ ตัดออกมา2อัน แล้วเย็บให้ติดกัน กับตะเข็บแล้วใส่ใยสังเคราะห์เข้าไป ทากาวปิดรู ตัดผ้าสักหลาดเป็นชิ้นส่วนหน้า แล้วติดลงบนหมอน ว้าว ของหนูล่ะคะ โอ้ยเงียบได้สักที เราจะซื้ออันนี้ ส่วนหนูน่ะเหรอก็จะเอาคุกกี้อันนี้ยังไงล่ะ ว้ายตายแล้ว ฉันจะต้องสั่งสอนเธอซะแล้วสิ ขอบคุณนะคะ ป้าไปกันเถอะจ้า โอ้ว้าว ไม่ได้เจอกันนานเลย ปล่อยฉันออกไปนะ ในนี้มันเลวร้ายมากเลย นี่รู้ไหมว่าทำไมฉันถึงได้มาอยู่ที่นี่ เพราะว่าฉันขโมยคุกกี้จากที่ร้านยังไงล่ะ มันอร่อยมากๆเลยนะ หนูจะไม่ทำอีกแล้วค่ะ ฉันว่าเธอคงได้รับบทเรียนแล้วล่ะ เราจะออกไปข้างนอกกันนะ ไปรีบแต่งตัวสิจ๊ะ หนูไม่อยากจะออกไปเนี่ยคะ แล้วถ้าเกิดว่าเราขับรถไปล่ะ โอ้โห รถสวยจังเลยค่ะ งั้นหนูไปด้วยค่ะ เยี่ยมมากเลยจ้า และนี่ก็สกูตเตอร์ของฉัน สกูตเตอร์อย่างนั้นเหรอคะ มาสิเร็วๆ เราออกไปผจญภัยกันดีกว่า สวัสดีค่ะอาจารย์ใหญ่ เราแก้ปัญหาทั้งหมดในรายการนี้ได้แล้วค่ะ โอ้จริงด้วยครับ ถ้าอย่างนั้นเธอก็กลับมาเรียนที่โรงเรียนนี้ได้ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ไม่มีมารยาทเลย แต่ฉันแก้ไขมันได้ โอ้โห เหลือเชื่อเลย สวัสดีค่ะทุกคน คุณเห็นตุ๊กตายูนิคอร์นตัวนี้กี่ครั้งในวิดีโอของเราเหรอ เขียนคอมเมนต์ที่ด้านล่างบอกเราได้เลยนะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน คุณจะได้ไม่พลาดวิดีโอสนุกสนานตอนใหม่ๆจากช่องทุมๆยังไงล่ะ